ทำ quest ต่อทำ quest ต่อ ก่อนไปต่อขอทะเลถลายหน่อย สงสัยจริงๆเลย <laughs> ไอ้นั่นมันอะไรเนี่ย ค่อยๆค่อยๆแทรกไปค่อยๆแทรกไป ผมสงสัยครับไอ้ตรงนั้นมันอะไร คุณคืออะไรเหรอครับ เอ๋ สหายรอเดี๋ยว นี่ดูเหมือนจะอันตรายมากเลยนะ หนวดข้ากระลิกดิกๆเลย ข้าขอดูคำบนหินใกล้ๆหน่อย ขอให้คำสาปสถิตอยู่กับเจ้าผู้ที่อ่าน ค้นหาหลุมศพอื่นๆขอให้เจ้าถูกลากลงไปที่ เพอร์กาโทรี เอาชนะความกลัวในอดีตของเจ้าและ แล้วเราจะหายไป พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เพอร์กาโทรี นี่มันแย่มากแย่มากจริงๆแย่ฝุดๆสหายข้าเราต้องค้นหาหลุมศพอื่นๆและนี่คืออะไรเอาชนะความกลัวในอดีตของข้าให้ได้ คืออะไรเหรอ อย่ามองข้าแบบนั้นสิ ข้าก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงเหมือนกัน ว่า เราต้องหาคำตอบว่า ทำไมหน้ากากนี้ยังอยู่ตรงนี้สหาย ขอข้าสำรวจแถวนี้หน่อย เฮ้ นี่ลอยน้ำได้นี่ไม่ใช่ ของเจ้าเหรอสหาย เมื่อตอนที่เจ้าลองว่ายน้ำเป็นครั้งแรก และ ติดอยู่กลางเขาวงกต ลูกบอลหนาม โอ้โห เพียงเหมียว เขาวงกตอันเดิมปรากฏขึ้นอีกครั้ง สหายเราต้องออกจากที่นี่ ภารกิจความกลัว ความ <coughs> โอ้กดผิด item quest แผนที่ อ๋อใส่เพิ่มได้แล้วนี่นะ เมื่อกี้มัน เพิ่ม10เพิ่มความเร็วของกระสุนพิเศษ ลดคูลดาวน์ปืน อันนี้ item quest จดหมาย ปลา แผนที่ เอ๊ะเราอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อความกลัว ความไร้การช่วยเหลือหลบหนีจากเขาวงกตลูกบอลหนาม อ๋ออันนี้ใช่นะ แล้วจะไปยังไงเดี๋ยวดูก่อน ให้ออกทางไหนเนี่ย มันไม่มีทางออกเนี่ย ใจเย็นๆมันต้องมีช่องออกสิ ใช่ไหม โอ้ยเสียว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  ออกได้แล้ว อะไร เกือบไปแล้ว มันดึงเรากลับมาที่นี่ เอ๋ หน้ากากนี้เสกให้เขาวงกตปรากฏขึ้น ดังนั้นข้าเลยรู้ว่าความกลัวไหนที่ต้อง เอาชนะ มันคือความกลัวที่ข้ารู้สึกเหมือนเจ้าติดอยู่ที่นั่น ในตอนนั้น จิตวิญญาณของข้ารู้สึกไร้ค่าไม่มีอะไรที่ข้าทำได้ ฮะ ขอบคุณทะเลที่ยังมีความช่วยเหลือให้ข้าแต่ความกลัวก็ยังอยู่เหมียว แต่ครั้งนี้เจ้าออกมาได้ด้วยอุ้งมือทั้งสองข้างของเจ้าเอง ฮ่าฮ่าฮ่า และข้าก็ตระหนักแล้วตอนนี้ เจ้าเติบโตมาเป็นโจรสลัดจอมซ่า ข้าภูมิใจในตัวเจ้ามาก โอ้ได้กล่อง การเดาของข้านั้นถูกต้องหน้ากากหายไปแล้ว หนวดของข้ารู้สึก เบาลงแล้ว สหายที่เก่งกาจของข้า ข้าว่าเราต้องไปหาหลุมศพอีกมาก ได้อะไรเนี่ยกระเป๋าสตางค์เวทมนต์ มีโอกาส20จะไม่เสียมานา เฮ้อ27ไปไหนต่อ เดี๋ยวนะ ไอ้ข้างบนนั้นใช่ไหม ถ้ำนี้ก็น่าสงสัย งั้น ตัดจบการ